สอนพับแบงค์20นำโชคนะครับ หรือเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาในกระเป๋านะครับ วิธีแรกเลยนะครับ ให้เราพับ แบงค์20พับครึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ กลับด้านมานะครับ พับลงนะครับจนเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็พับด้านล่างขึ้นไปนะครับ ให้เป็นนะครับสามเหลี่ยมนะครับ เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วให้นะครับพับประกบ นะครับ พับประกบเข้าหากันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมพับขึ้นนะครับ มุมนะครับ พับขึ้น ประกบขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็พับอีกด้านนะครับ ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับผมเนาะ เสร็จแล้วก็พับเข้าหากันนะครับ พับเข้าหากันนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ให้เรานะครับ เก็บนะครับ เก็บมุมนะครับ พลิกหาด้านนะครับ ที่สามารถเก็บมุมนะครับ รอนะครับดูดีๆนะครับ วิธีเก็บมุมยังไงนะครับ อันนี้ผมจะทำแบบ ก็งงตัวเองไปนิดหน่อยนะครับผมเนาะเสร็จแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้นะครับแบงค์20นะครับ เก็บมุมแบบนี้สวยๆนะครับ ผมจะเก็บแบงค์อะไรก็ได้นะครับแบงค์50แบงค์100นะครับก็ได้นะครับ แต่ว่าแบงค์ต้องมีเลข 8 กับเลข 9 นะครับผมนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเงินเราได้เลยนะครับ เพื่อเรียกเงินเรียกทรัพย์นะครับผมเนาะโอเคครับสวัสดีครับ